กับสบายดีพ่อแม่พี่น้อง มื้อนี้ก็แม่น้องเดือนพาแม่น้องว่าคิมมาทำธุระ เขาในเมืองมื้อนี้ ลุยสองคนเลย นี่น้องว่าคิมมาเที่ยวบ่
แม่นี่เรามาเปิดอาหารกัน
เอาก็หานเดียวกันนี่ติ แล้วปิดบ่ตอนน่ะ
เปิดเลยนะ
ตายของลูกคุณ ที่ว่ายังเป็นแม่ก็พอตายลูกอีก
ป้า ป้าได้สูตรเด็กหน่อยผู้ชาย
แบบนี้ว่าอีพอ พอกินแสบ
ลำไยเนี่ยมันแพงเลยนะจะไปขายได้อยู่ เอามากระจางกันนะ
มีแต่ปลานิ่นปลาหนอก
โอ้ย แล้วปลาแดงโลนึง40,000
เปิดมวยเบิ่งสุดให้ลูกชายวันนี้
2 เดือน 3 เดือน
เอาผู้ชายผู้หญิง
มันใหญ่เลย สำที่ตัวมันใส่สกิลานเนาะ
เหมือนมันน้อยกว่าบ่
เบอร์ใหญ่
เจ็ด
มันคือหนาแท้
เบอร์ 4 เบอร์น้อย
ก็บอกมีตัวใดอยากเอาให้ดาวบ่
มันหลายเลย
นี่นะมันใหญ่แบบนี้
เออ มีแต่สุดเด็กน้อยผู้หญิงเนาะ <coughs> ปะ อันเด้น่ะสูตรสมังหำ
จะสร้างอะไร
น่ะนะ
ได้เงินมันจะสร้างได้อยู่ มาก็พอเพิ่นก่อน
โอ้โกย
มันยังได้50,000
เอาหลกว่านี่นะนี่เป็นตาหักแต่แท้
อยู่ได้กิน
นี่ป้านี่ติดติ่งนี่
แล้วก็มีโอกาส
<laughs> หน้าหักแต่แท้ ได้ขนมมาให้ยาย กับอีหยังนะ
เขาจะเอาให้
เขาเจ้ามาให้พ่อใหญ่ น้องเลือกก็ได้เกิบให้น้องมาด้า
ลืมได้ว่าสิซื้อข้าวปุ้นอยากข้าวต้มเลยป่ะ โลนึง
ข้าวปุ้นก็แพงนะเดี๋ยวนี้ ห่านอยู่นี่บ่
เออ
ขายดีอยู่บ่
เรื่อยๆมาไผ
ป้า
ฮะ
มาสองคนนี่แหละ
มาสองคนนี่แหละ
บ่มาพากันมาซื้อหยัง
เฮาบ่ได้ฮู้ได้
พากันมาซื้อหยัง
ซื้อของใส่ให้ลูก
เออได้เดือนเลย
หากบ่ทันได้
3 เดือนเลยเด้
เออ
วันที่24นี่ก็3แหละ
เออ
เออหาแล้วอยู่นี่เนาะ พี่ลงพี่ติ ข้าวปุ้น เด้โกโกวา คือมาหลายแท้เดี๋ยวนี้
นี่นะจะคงบ่ได้อันนี้
เออ จัดบังดู <laughs> เอื้อยนะได้เลยเดือนนะ เยอะแยะ มีคูหาน มาแห้ง โอ๊ยเปื้อนป้าเอ้ยบ่ไหวดอก ซักบ่ออกสีนี่นะ เห็นของน้องเดือนนะซักยากยาก สูตรโกโกวานี่บ่คืออันแบบว่าเด็กในเมืองเขาใส่เนาะ เด็กบ้านนอกเขาใส่ดินต้มดินโคลนฝนตกใหม่ๆโอ๊ย ซักนั่นได้ก็บ่ออกของน้องเดือนน่ะ คือสิ เดี๋ยวปะอาหารปลดใหม่เดี๋ยวนี้ ของใส่เยอะแยะ ป้าสูตรผู้ชายคือมา หนาหักแท้วะ แต่ว่าต้องใหญ่กว่านี้จักหน่อยเนาะ
เพิ่นก็ต้อง แม่มันก็หาเนาะ
เอาบ่นี่ละ
เอาหอยมานะ
คือแต่เขาพูด
เอาจากโลลูก
โลเดียว
กินไปนั่นนะ
บ่ได้ไปส่องจักจั่นเนาะ จะเข้าขายเนี่ยได้จักจั่นในตลาด
จักอย่างนะเขาเจ้าขายลางคนกับ40ลูกลางคนกับ35
เออ
เว้าให้บ่ได้
โซนกับข้าวทางนี้ ขายกับคงกับข้าว
บ่แพงเลยดีวะบ่มี
มีแข้งแถวบ้านก็ขายต้นละบาท อึ่ง
กินอึ่งแล้วก็เบื่อ
อ้าว บาดสิเว้า
น้องมวยบ่ได้กินอึ่งนะลูก
จะบ่กินบ่ปะ
ใช่ คือได้ยินเสียงแมงจักจั่น
จังว่านี่แหละ คือสิบ่มี
ยังไหนจะได้ยัง
เสียงจักจั่น
จักจั่นมีบ่กัน
อันก็ของหยัง ซื้อแนวกองปลาแดกว่าซั่น ยังขึ้นดูค่ะ ได้ยังแน่
ขึ้นเหือแตกเหือแตน
จนเหือแตก <laughs> เฮิงๆ มาเทื่อหนึ่ง ตอนนี้ก็สิออกแต่ตลาดแล้วพี่น้องเอ้ย ได้ของใช้หลายอย่าง น้องเดือนได้ขนมให้ลูกกับเกิบ ป๊าด อากาศฮ้อนอีหลีอะโล ฮ้อนไปฮ้อนอ้าวเนาะป้า ฝนสินอนอีกบ่จัก
กุญแจเอามาอยู่
บ่จักนำเจ้า อ้าว ลืมกุญแจรถติ โอ้ย แดดอีหลีอะโลออกมา คลิปนี้ก็ลาแล้วป้าลุง ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องน้องเดือนเด้อป้าลุง พ้อกันใหม่คลิปหน้า กราบสบายดี ยังบ่จบป้าลุงเอ้ย โอ้ เก็บของใส่เบาะรถ
ข้าวเจ้าลูก
จ้า บ่ให้ตา
บ่แม่นข้าวเจ้าเด้อ ข้าวเจ้า
ข้าวสวย แม่นอยู่ แล้วก็ข้าวปุ้น
โอ้ย
เอ้า เบาะรถบ่เตะบ่ได้ มาสิหิ้วเอาอันนี้
เดี๋ยวจะเกิบหน่อยมาให้ได้ แว่อยู่
มาแว่ก็อย่า เจ้าสิแว่เบิ่งบ่ <laughs> วาด ตลาดกะ น้ำขัง มื้อฝนตกแฮงๆ แล้วก็สิน้ำเต็มเบิดเนาะแถวนี้ เออ แถวนี้ก็อ่างเบิดบ่ ฝนแฮงอีหลีอะโล อึ่งก็สิสนั่นอยู่ยามมื้อเช้าอยู่ตลาด <laughs> ไป ลาแล้วป้าลุง คลิปนี้คลิปหน้าพ้อกันใหม่ ไปอีหลีเด้อป้าลุงเอ้ย บัดนี้ <laughs> กราบสบายดี